เธอสบายดีอีกเธอหนึ่งเนาะมูนี่มูนี่ซิมาสร้างสูตรคิดไรเกี่ยวกับบริมาตรของหูอ่าหลางังคาเฮือนเนาะเรือเปยเฮือนเรือหลัลงคาอาคารต่างๆที่มันจะมีหลงังคามุ้งเฮือนนะแล้วมันจะมีบริมาตรอยู่ในกายพิแดนขึ้นไปเชื่อเทามาเต็มนะเทามาเต็มจะได้หูเปบนนี้นะดังนั้นเทามีสูตรคือในไรนะสูตร B จะเท่ากับ B คูณให้ h หางสอง วีนี่เป็นยังนะวีนี่เป็นเนื้อที่พื้นนะข้างยาวคูข้างกว้างจะเป็นเนื้อที่ของหซี่เจริญแล้ววีตัวนี้เป็นยังวีตัวนี้เป็นบริมาตรนะบริมาตรของอา่าเปรเฮือนถือว่านับจากเพดานขึ้นไปนะหาเปรเฮือนวีนี่เป็นเนื้อที่พื้นเฮสเป็นลวกสูงนะลวกสูงของเปรเฮือนนั้นบริเอะเป็นลวกกว้างนะลวกกว้างของเปรเฮือน มันเป็นบี ions, ้เป็นลุงา่าของเปรเฮือนแล้วเราทำมาเบิ้งตัวจริงเนะฮาเ่าจะเห็นเนาะอือันนี้เป็นเปรเฮือนนี่นี่ตัวย่ามาปฏิทินตัวนี้เนาะนี่เป็นเปรเฮือนนี่อ่ะเานจะเห็นเปรเฮือนแบบนี้อ่ะเาจะเบิ้งนี่ตัวนี้ถือว่าตัวนี้เป็นเอนะตัวนี้เป็นเอตัวนี้เป็นบี้นะนี่เป็นบี้แล้อโลกูงที่ใช้โลกูก็ออกจ็กจอมเราก็ตั้งซากกับเอนี้แนวโลกูงถือว่าทำมาไล่ยปริมาตรที่ใส่ปริมาตรเป็นตัวข้างในนี้นะปริมาตรนี่ แล้วน่ที่ว่าเขานำใส่ชุด,ดไดๆนะเนื้อที่พื้นคู่หนหํา้ลงสูงละหารหารสองนะะดังนั้นลองไปทดลองเบื้องนะถ้าผักส่วนใดสนใจโดยเฉพาะนงนงนักเรียนนะมือซื้ว่าโอ้จะไปต้นยอดนะมันแมนเ่มเทมโบเปรเฮือนมันจะมีปริมาตณนั่นะนะี่บอเนาะเื่อกายเพดานขึ้นไปฮะก็ลองไปทดลองเบื้องนะถ่านะมันจะืจอึอจักรลิศหรือจักรเม็ดกรอนก็ลองไปเบื้องแต่ชุดนี้ถ้าว่าฮับฟินนะถ้าว่าฮับฟินนี่จะเป็นหกทอ จะเป็นหกทอสามเดียมแต่ขณะหาปีนมันมันเขมวยเปยให้หนักแล้วเนาะมันก็ปิดเฮียนปีนแหละแล้วหาจะหมปีนนะถ้าฮัปีนนั้นจะเป็นหกทอดหกทอเาจะได้ตามสู้เทียเคยเฮียนมาเนาะหกทอปริมารของหกทอหกทอสามเดียมแต่ว่าอันนี้ฮามาไล่ยู่ในตัวจริงนะตัวจริงอะหงเปยฮมมันเป็นอันนี้เนาะดังนั้นเอาเนื้อที่พื้นคุณลงสูงแล้วก็หาร2องจะออกนะอย่าลืมไปกดติดตามทางช่องยูทูบค้นตามดวงนะขอเข้าใจ Obrigado.